พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ปีนี้จักเป็นจังใดเด้อพุ่นน่ะ ดำนารอฝนมา เทิงข้าวเทิงกล้าแห้งแม่งแก่งเบิดพี่น้อง น้ำมันก็แพง แต่ที่สูบน้ำมาใส่ก็บ่ไหวน้ำมัน ยังกลัวจะดำไม่ทันด้วย ก็เลยเอาน้ำรดเอา เอาน้ำรดก็คิดว่าจักหน่อยฝนก็มา อันนี้มันบ่หน่อยละ จะเป็นเดือนแล้วฝนไม่มาเลย สิสูบน้ำใส่กันว่ามันเปลืองน้ำมัน น้ำมันมันก็แพงเหลือหลาย เดี๋ยวจะดำอีกจักหน่อยนึงก็สิสูบใส่กล้าไว้ เราย่านกล้ามันตายพี่น้อง ฝนไม่มาเลย ไอ้ที่เหลืออยู่นะมันจะตายก่อน ไอ้ที่ดำน้ำก็แห้งแล้วพี่น้อง ดินพอชื้นๆเย็นๆนี่แหละ พากันไปดำไว้ เผื่อว่าฝนมันมา นู่น แม่เสิร์ชรดน้ำเอา แดดก็ร้อนร้อนพี่น้อง ฝนบ่มา มีแต่ก้อนเมฆอยู่สูงๆ พุ่น สระน้ำในสระพี่น้อง อีกวันหนึ่งถัดมา มาถอนอีกรอบแล้ว พี่น้องจ๋า ไปดำแล้วรอบหนึ่ง ก็มาถอน
ถอนง่ายถอนได้
ถอนง่ายถอนได้พี่น้องจ๋า
รดน้ำเอา ผู้มัดก็ รดน้ำเอา
ตอนกลางวันก็แดดร้อนร้อนพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ผู้เตะมัดจ้ะ นั่นผู้ลุก
ผู้เตะผู้ลุกเตะ
ปวดแอวก็นั่งขัดสมาธิเลยพี่น้อง น้ำบ่มีน้ำแฉะ บ่มีน้ำเปียกดาก เอาลกไปได้หลายเติบอยู่พี่น้องจ้ะ ตอนกลางวันแดดมันร้อน มันลกได้ เขาก็จะเอาถอนได้แล้ว เขาก็จะเอาไปแช่น้ำในสระนะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้มันตกเย็นแล้ว 4 โมงเย็นแล้วพี่น้อง แล้วก็ทำท่าลมวอยๆมาอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนกลางวันพี่น้องเอ้ย ร้อนจน ชีวิตชาวนาพี่น้อง ฝนฟ้ามาแบบไหนก็เอาตามนั้น มาปีนี้น้ำมันแพงมากพี่น้อง ไม่สูบน้ำใส่นะคะ เอาบัวรดน้ำค่ะพี่น้องจ๋า รดดินเพราะมันเปียกๆมันจะถอนง่ายหน่อย ถ้าเราถอนแห้งๆเลยมันจะขาดปึ๊ดปึ๊ด มันไม่ได้รากพี่น้องจ๋า แต่ถ้าเราเอาน้ำราดซะหน่อย โอเค มันก็ได้หลุดมาทั้งรากอยู่ ต้นกล้าเราก็จะไม่ขาด เราก็จะได้ต้นกล้า เสิร์ชเอาบัวมาเราก็เลยตักน้ำรดเอา รดจากสามสี่บัวเราก็มานั่งถอน สามสี่บัวนี่ก็รดได้กว้างอยู่พี่น้องจ๋า แล้วก็มาถอน พอถอนหมดไอ้ช่วงที่เรารดเราก็ไปตักมารดใหม่ สามสี่บัว มันก็ได้รดได้ถอนไปกะไปกว้างเติบอยู่ เวลาเรารดแต่ละครั้ง ก็ได้หลายมัดอยู่นะพี่เนาะ รดน้ำแต่ละครั้งได้เป็น 10 มัดนะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เสือแล้วก็จะถอนไว้ถอนไว้เลย เดี๋ยวสนธยาจะไปตี ตีแล้วก็จ้ำ จ้ำแล้วก็มัดเอา พี่น้อง จะน้อยก็เข้าบ้านแล้ว โอ้โห ลมมาแล้วพี่น้อง เข้าบ้านไปหากระถินให้แพะแล้วพี่น้องจ้ะ เอาเก็บบรรยากาศมาฝากกันอีกวันหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า กดติดตามให้กำลังใจลูกทุ่งสนธยาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า นานๆ จะลงคลิปที บ่ได้ลงบ่อยพี่น้องจ๋า ฝนก็ไม่ตกมาให้สักทีพี่น้องจ๋า กล้าก็แห้งแล้วแห้งอีก ไปได้มากกว่าครึ่งแล้ว กล้าจะหมดแล้วพี่น้องจ๋า แต่ว่ายังดำไม่เสร็จหรอก แต่หว่านเพิ่มเลยจ้ะพี่น้อง รอฝนด้วยแหละ ว่าสูบน้ำใส่ให้มันเป็นขี้โคลน ขี้โคลนนะพี่น้องจ๋า ให้มันเป็นตมเอาเหยาะเอาเหยาะ ดำถ่าฝนแต่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้มาสูบน้ำ พ่อใหญ่เสิร์ชสิหว่านกล้าเติมจ้ะ เรามาสูบน้ำใส่จักหน่อยพี่น้องจ๋า มาหว่านกล้าเพิ่มจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง กว่าฝนจะมาคิดว่ากล้าก็ 20 วันก็ได้ถอนแล้วพี่น้อง แห้งเลยนะที่ดำนะพี่น้องจ๋า เอาไม้สักจนมือพองเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เอาไม้สัก เอาไม้ไอ้เจาะหลุมนะพี่น้องจ๋า บางทีก็เย็นๆ อยู่ พอได้ดำอยู่ บางทีพ่อใหญ่เสิร์ชก็ว่าจะสูบน้ำใส่เฉลี่ยเฉลี่ยกันดำนะ อาจจะมีเทิงไทยเทิงลาวด้วยพี่น้องจ๋า ผสมผสานกัน <laughs> พี่น้องก็อาจจะสังเกตเด้อ บางทีก็บ่ได้สังเกตเจ้าของเด้พี่น้องจ๋า เว้าไปเลย เทิงไทยเทิงลาว อย่าถืออย่าสาเด้อจ้ะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งมาให้เบิ่ง แต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายเครื่องสูบน้ำเด้อจ้า นั่นสระน้ำเด้อจ้า อยู่เครื่องสูบน้ำเอาไปตั้งไว้ข้างล่าง แล้วก็ปล่อยน้ำมาหม่องนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศดำนาเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ดำนาบ่มีน้ำเลยพี่น้อง มื้อนั้นฝนมันตกมาหน่อยหนึ่ง พอมีน้ำแฉะๆ แล้ว พ่อใหญ่เสิร์ชก็เลยมาไถตรงนี้ไว้ให้ ว่าสิดำ บัดนี้น้ำมันเบิดพี่น้องจ้า ฝนทิ้งช่วงนาน ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้มันเย็นเลยจ้ะพี่น้อง ตอนเที่ยงถ่ายบ่ได้เลยพี่น้อง เราจะสักหลุมไว้นะพี่น้องจ้ะ หลุมไว้ แล้วก็จะดำเอาแบบนี้นะพี่น้อง สนธยาก็บ่มีคนจับให้เนาะ ดำเอง สักเอง ถ่ายเองจ้ะพี่น้อง อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ พี่น้องจะเห็นบ่เนาะหลุม เดี๋ยวถ่ายดำเสร็จแล้วพุ้นล่ะ ถึงจะถ่ายให้ดูเนาะ ประมาณพี่นี่พี่น้องจ้ะ แล้วก็เอาหัวมือจ้ะ จังซี่เนาะ เห็นหรือเปล่าเนาะจ้ะ แล้วก็เอามือ แหลมๆ แล้วก็เจาะรูไว้พี่น้อง เดี๋ยวเสร็จแล้วจะค่อยมาดู ตอนกลางวันก็ถ่ายไม่ได้ ร้อน เดี๋ยว
หลุมใหญ่บ่ได้
ไม้ไผ่มันไม่หนัก มือจนพองหมดแล้ว เอาไม้ไผ่หนัก แต่มันก็ไม้ไผ่ก็ใหญ่ ดูสิ มือแตก
เอาไม้ทั่วทีปทั่วแดนพุ่นเว้ย ก็บอกว่ามันก็ท่านใดก็ปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยไว้ก็ไม่น่าจะมานะ ตอนเช้าอ่ะ น่าจะซ่อมรถนะ
ถ้ายาว
ดินประมาณนี้ถ้าปั่นได้มันก็ยังพอถูไถนะ
ปั่นได้มันก็เป็น
แต่นี่มันบ่ปั่นเลยนะ มันเป็นรอยไถโคโลโคเล แต่ขนาดเราเอาไม้สักก็ยังสิสักบ่ได้
ไปไป พอแล้ว ฝนก็มาแล้วบัดนี้
มาโลด ถ้าแต่ฝนอยู่นี่แหละ ไปซ่อมเครื่องปั่นเด้อมื้ออื่น เอาพี่น้องจ้า มื้อนี้สิเลิกงาน เลิกก่อน พ่อใหญ่เสิร์ชสิไปใส่ด่าง ใส่ปลา เอาปลามากิน ข้าวยากกับข้าวก็แพงแพงพี่น้องจ้า ได้ส่ำนี้แหละพุ้นนะ มันแข็งมากพี่น้อง ต้องเอาไม้สักแบบนี้ตลอดเลย นี่จ้ะไม้ เอาไม้สักไว้ ก็จะสักแบบนี้ นี่พี่น้อง อันนี้เอาบรรยากาศมาฝากแค่นี้เนาะพี่น้องจ้ะ ตอนกลางวันมันก็ร้อนถ่ายไม่ได้ ตอนเย็นก็จะเลิกงานแล้วพี่น้องจ้ะ มันยังไม่เขียว ถ้าเขียวก็จะมองเห็นชัดอยู่ ถ้าฝนมาก็จะเขียวพี่น้อง ถ้าฝนไม่มาก็แล้งเลยแหละ ทำแบบนี้ วันต่อมานั้นเนี่ยพี่น้องจ้ะ หลังจากฝนตกวันนั้นน่ะ หลายวันแล้วยังไม่ตกมาอีกเลย ตกมาน้อยเดียววันนั้น จ้า มื้อนี้เอาสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ได้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ กลับบ้านก่อน พ่อใหญ่เสือจะรีบกลับบ้าน ไปหาปลา แห้งกันดารไปหมดเลย ดูสิ มาดำนาพี่น้อง ฝนตกเลยมาพักอยู่กระท่อมเพิ่นอยู่นี่
โอ้ย 5 โมงแล้วเนี่ย เริ่มแม่ มันสิ 5 โมงแล้วไง
ฝนตกมาแล้วพี่น้อง ใส่ฝนใส่ข้าวใส่น้ำอยู่นะ ใส่แน่อยู่ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ ย่านฟ้า เดี๋ยวสิถ่ายพอได้เก็บบรรยากาศ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะ สิค่อยเบิ่งน้ำได้หลายส่ำใดก็ยังดีกว่าบ่ตกเลย เทิงฮ้อนแฮง กล้าจนว่าแดงเบิด เอาส่ำนี้ก่อน นาพ่อใหญ่เสือบ่ทันได้ดำตำบักหลาย เอา
ยกโทษครับผม
อันนี้มากวาดกวาดพอได้ดำพี่น้องจ้ะ ไถไว้แล้ว ไถไว้แต่วันก่อนนู้นแล้ว พอดีฝนตกมาพี่น้อง แต่ตกบ่หนักดอก ตกพอเจ๊ะเจ๊ะเอาพี่น้อง ถ้าสิดำจากข้างบนมาเนาะพี่น้อง มันจะสไลด์ลง สโลปลงมาอย่างงี้ จ้ะ แล้วเดี๋ยวไปดำก่อนนะ เดี๋ยวดำนาจักหน่อยก่อน นี่ ถอนกล้าได้ 10 กว่ามัด จะมาดำก่อน กล้าต้นน้อย ต้นน้อยแต่ว่าแข็งอยู่พี่น้อง มันก็สิดำได้หลายอยู่ 10 กว่ามัดนี่ดำได้หลายเติบ ต้นเล็กต้นแข็ง บ่ต้องจับหลาย บ่ต้องใส่หลายต้นจ้ะ ใส่หน่อยๆ ต้น สองสามต้น ไม่เกินสี่ โอเคจ้า เดี๋ยวสนธยาสิไปดำถ่าแล้ว เราไถได้หลายเติบแล้ว ที่เหลือก็เราไถต่อไป คราวนี้สนธยาสิดำถ่า ไถแต่พอดำ ถ้าเจออีปูก็จับปูเด้อพี่น้อง เพราะว่าดำอันน้ำแฉะน้ำหน่อยนะ อันปูมันกัดเข่าพี่น้องจ้า ปูกัดเข่าเยอะเลย